ขอเชิญพบกับลีลาวดีผู้ ยึดมั่นในความรักที่เป็นอมตะจนเป็นนิทานโบราณโบราณก้าวขานมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ เป็นมาไม่ถึงโจงเงินอยู่ในบาท
ลี ลา วดีหมอเศร้า
โอ้ยนะ
เฮาได้ทาง น้ำหลวง พี่
อาจจะไปใกล้เพื่อนป่านางไม่ได้ออกจากบ้านเพื่อนจะมีกิริยาแบบนี้ <laughs> การได้ออกจากบ้านเพื่อนจะยิ้มเพื่อนจะหัวเต้หัวเต้หลวงพี่องค์นี่
โอ้ยต้องอาบัติซะเนาะหลวงพี่
อ้าวใส่บาตรสักวันเด้อมาใส่ทุกคนลุกมาลุกมามีใบเดียวก็ใส่องค์เดียวก็ได้ โอ้ยสาธุ
คอยว่า คอยเห็นประธานถือแบ่งพันมากคอยว่ามันสิใส่แบ่งพันบ่แม่น
อาสา อาสาธุ โอ้ย
มาเด้อกรรมการสร้างของมาใส่บาตร
เสียแก้สา ธุ ทิพหลายจนเมิดเงิน
นั่นเลยลงไป
ทิพหลายจนเมิดเงินไปไว้จะเฝ้าหนัก มาใส่บาตร ว่าเป็นหยังใส่บาตรเดียวก็สิปันกันดอกกันแบ่งไงน่ะ มา เด้อจะย่อยมาใส่บาตรเด้อ นะคะ มาใส่บาตรทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันพี่น้องนะคะ นิมนต์เพิ่นมามื้อนี้มาเบิ่งอกเบิ่งใจเพิ่นเบิ่งกันน่ะว่าเพิ่นสิมั่นคงในศาสนาเพิ่นสิมั่นคงในทางการสวรรค์
ใกล้จะได้พันกิโลแล้วไป โอ้ยอย่าจับมืออย่าจับมืออย่าพอเด้ออย่าจับมือหลวงพ่อ
อ้าว
มันหยิบอาบัติ
อันจับมือหลวงพ่อได้ได้ใส่บาตรจับมือได้
โอเค
โอ้ยมันเสียอาบัติเด้มันเสียอาบัติ
เอามาหาเงินง่ายแด่
หลวงพ่อเสียอาบัตินะเอาใส่บาตร เอาใส่บาตรสักวันค่อยสิล่ำเด้
ไม่ บ่จับแต่มือได้บายคำพาพ่อ
เอ้ยนะอ่อนซ้อนแม่ออกนี่เนาะ พระเจ้าเราตั้งอกตั้งใจทำบุญสุนทานนะคะ หลวงพ่อ สามองค์ หลวงพ่อก็จะต้อยจะไม่ออกจากไร่ค่ะโอ้ยก่อนนายหลวงพ่อ
โอ้สด เดี๋ยวผมถามไม่ออกประจำวัดเนี่ยเดี๋ยวผมถามข้าวเดียว
หาว่าจังไหน
มันได้เงินได้หลายสิเขาเสียไปใส่
คอยจะเล่าให้ฟังเด้อ
เออ
คอยเล่าควร
เออ
เถียงกันมาแต่ห้องแต่งตัว
เออ
หลวงพ่อได้วัดตาว่าให้คอยผู้เดียวซะว่าซั่น
เออ
คอยได้ว่ามันบ่แม่น ที่ก่อนโอ้ย
เอาเขาใส่จากเจ้าอาวาสไปทางหันพุ่นเด้ไปใส่จาก
เจ้าบอกว่าท่านแล้วเรื่องสิปันเงิน
<laughs> พระหน่อยมาหา
บ้านนี้ข่อยได้ว่าได้เท่าไหร่ก็มาโอ้ให้แม่ซี่นับสะก่อน
โอ้
แม่ซี่สิพิจารณานี่ล่ะ อาจารย์หันก็อยู่นี่เพ่งก็อยู่นี่ว่าสั่นข่อยว่าน่ะ
โอ้ พระเพิ่นบ่ให้ใบเงิน
ค่ะค่ะแม่น
เออ
ต่อไปเขาจะเข้าสู่ร่ำเรื่องค่ะอันหลวงพ่อทั้งสามที่เพิ่นมาเมื่อนี้นี่เพิ่นมาใส่บาตรโปรดสัตว์เนาะ ยิ้มได้ตามมัธยาศัยข้าน้อยจังสั่นละกันคันเพิ่นดีใจเพิ่นได้ออกจากบ้านเพิ่นสิมีกิริยาแบบนี้ <laughs> คันได้ออกจากบ้านเพิ่นสิยิ้มเพิ่นสิหัวเต้อหัวเต้อหลวงพี่องค์นี่ เพิ่นเป็นจังสั่น พูดนะ
โอ้ยต้องอาบัติซะเนาะหลวงพี่
บาทที่นี่นะคะมันมีความเป็นมานะคะเพิ่นมาฮอดบ้านนี้แม่ออกแม่ตนก็ได้นิมนต์ว่าให้สันแต่งหันสันเพลสะก่อนเด้อว่าสั่นบาทนี้ก็ได้มีสาวงามผู้หนึ่ง เพิ่นนำพระองค์นี้มาตลอดขอเชิญพบกับลีลาวดีผู้ ยึดมั่นในความรักที่เป็นอมตะจนเป็นนิทานโบราณโบราณก้าวขานมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
พี่สุภา
จังไหนเนาะ
พาน้องลีลาวดีไปหาหลวงพี่เรวตะเนี่ยจ้า
กูอยากน้ำข้นมัดพระ
พี่สุภาพี่สอนทั้งสอง
ว่าจังไหนน้อง ไม่ต้องสอนบทนี้คือรับมาจนลงยูทูบ อาว่าจังไหน
น้องลีลาวดีได้ยินข่าวว่าหลวงพี่เรวตะกับหลวงพี่เย้ากับหลวงพี่เตย
นั่นกินมันดีดีป่านแมงวันที่นี่
เพิ่นย้ายมาจำพรรษาอยู่ทางจังหวัดตราดพาน้องเหมารถไปแน่
เอา เป็นจังสั่นอันเดียวจะเฝ้าไป
เอื้อย ค่ะ
คันที่ไปนี่แน่นบ่เอาไว้ให้แยกแยกองค์นี่เด้อ แยกนักเด็กน้อย
ผู้ใดบ่เกี่ยวลีลาวดี
เย้กระจององค์หนึ่งเด้อลาลีลาวดี
ลีลาวดีฮัก
ที่จังสั่นตัวสลาเฮาเนาะเกิดมาจากเส้นพระ
แต่หลวงพี่ผู้เดียว โอ้ย
ว้ายสมองน้องข่อยมากแล้วเนาะว้ายพระอีหยังสมรอแต่
โอ้ย พี่
คอยเอาองค์ที่แรกไปบ่
ลีลาวดีจำได้เดี๋ยวลงไปเดินเทินนั่นสูงขาวเขาเงาเดินเทินมันพี่เรวตะของลีลาวดีด้วยค่ะ
โอ้ยน้องเอ้ยฟังพี่เด้ออย่าเฝ้า ฟังพี่เบาสะก่อนเด้อโบราณเพิ่นว่าจังซี่เด้ออีหล่าโบราณเพิ่นว่าเป็นยิ่งนี่ตีนผมให้ลำเอียงตีนสิ้นให้ลำเพียง
ให้เปิดเผยบอกค่ะ
มาที่นี่ให้มีกิริยามารยาท
จ้า
เห็นพระสงฆ์องค์เจ้าให้กราบให้ไหว้ บ่แม่นสิไปอ่านกินอ่านเซิง
นางอีกนางลงเรื่อย เอาเลยผ้ากราบแม่
เอาวันนี้นั่งกราบไป อันอยู่ในบาทเฮาก็สิได้นำกัน
ใหญ่เอาตีนสินนะเด้อ
บ่ใหญ่บ่เป็นหยังดอกเว้ยบ่ค่อยมักหลวงพ่อใหญ่มักแต่เน้น เอ้กราบ กราบสามเที่ยตัวน้อง สอนยากได้เด็กน้อยมื้อนี้ มันบ่เข้าวัดฟังธรรม
เอื่อยเอาไม้ไปให้หลวงพี่แน่จ้า
บัดนี้สิให้หลวงพี่เพิ่นเว้าความรู้สึก เจ้าเรียกให้ถือก้นเด้อ
หลวงพี่เลวตาลีลาวดีฮักหลวงพี่หลายหลายแต่จังไหน ลีลาวดีอยากจะให้หลวงพี่ลาสิกขาไปอยู่กินสามีภรรยากับลีลาวดีนะคะ
ลี
เจ้าค่ะ
ลาวดีเอ้ย อ้ายได้บวชเป็นพระ ละทางโลกแล้ว มื้อนี้เดี๋ยวนี้หมู่เขาให้ละ
จังไดก็สร้าง พี่เลวตา เห็นใจลีลาวดีแล้วเหมารถมาตั้งหลายหมื่นค่ะ
มาเป็นตาลูกตนลีลาวดีจะใจอ่อนเด้อหลวงพี่ ลีลาวดีเอ้ย อัน ให้ตัดใจจากหลวงพี่สา
ลีลาวดีตัดใจบ่ได้เจ้าค่ะ
ก็หลวงพี่สิใจอ่อน
หลวงพี่ยาว หลวงพี่หน่วยซอยลีลาวดีแน่จ้า
เฮ็ดจังไดเนาะผู้สาวบ้านนี้มีแต่คนงามๆแท้เนาะ บักผานี่บ่ปาราชิกบ่ซะบ่
คัน คัน คันลีลาวดีบ่เอาหลวงพ่อเนี้ย เรวตาบ่เอามาเอาหลวงพ่อยาวก็ได้เด้อ
หลวงปู่ย่อยก็เอานำกันเด้อ
ไปสลาเอ้ยลีลาวดี
เลย
ขอให้ปล่อยอ้ายไปสู่ทาง
มันแม่นความ
ของอ้ายสา หากกะตัดใจสา คันศาสนามีกะจังมาเด้อหล่าเด้อมื้ออื่นเด้อศาสนา
ตัดใจซะอีหลาไปเอาด็อกเตอร์ทักษิณซะใหญ่ว่า แค่ตั้นตั้นเป็นตั้น
อย่าย่านน้องย่านมันบาปหลายตอนนี้ก็บาปพอแห้งอยู่แล้วค่ะ
เบิ่ง ใหญ่ว่าพานี่บ่ปานใดเด้เขาว่าเหี่ยวคือกันจะมาเขียต้มนี่ใหญ่ อีหลีเสียความใหญ่โลดคุณอย่าไปทักคุณแน่นอนเสียแป้งก็มี แน่คุณน่ะคงแข็งกามเป็นมัดมัดไอ้น่าจะจับแค่เป็น
จังใดลีลาวดีก็บ่สามารถจะตัดใจออกจากพี่เรวตาได้พี่สนมทั้งสองกะฟังไว้เด้อ เดี๋ยวนี้ลีลาวดี
เป็นเฮาสิอยากปานใดเฮาก็อดเอา
แย่มันอยากเลยยาย
มันอยากปานใดก็อดเอาเฮาห้ามน้องเฮาตัวเอาเว้ามาถึงความรู้สึกซะล่ะเอาความรู้ศิษย์น้องว่าจังไหนว่ามากกันนะ
พี่เรวตา
อาจจะเกี่ยวไปใกล้หลายที่อันนี้ว่ายากยากนี่ ว่าให้อยู่ไกลๆพระว่าสั่นจังน้อยมันสิโจงเอาเงินอยู่ในบาทอยู่
ลีลา ว่าที่มองเศร้า
โอ้ยเนาะ
เงาในทาง น้ำหลวง พี่
อาจจะไปใกล้เพื่อนป่านนั้น
หลวง พี่ว่าสืบสานความทางโลกผูกพัน
อย่าฝ้าวเอามาเอาสินบนมาละ
ใจน้องคิดอำลำน้ำแต่พี่คนเดียว
รับเอาบาทมาพี่
สาวลีลา เที่ยวหา ให้พี่ลา
รับเอาบาทให้ยาสีพี่
อย่า ได้
โอ้ยให้ยายเศร้า เอามาเบิด
ใจประสงค์อยู่น้ำอัน
เอามาเบิดทุกทาง
พี่
เอามาเบิดทุกทาง
แม่นฟ้าสิ้นดินสลาย ขอเคียงไทยพอใจ
เอามาเบิดทุกบาท ยกบาทมายกบาทมาพี่
ลีลา ว่าที่หากหลวง พี่
เอาเงินมาให้กูพี่ชู
หากินใหญ่ พอแผ่นดินน้องแผ่นลอยฟ้า มันนัก
เอ้ยนับเงินตัวเฮาให้มานั่งอยู่หันไหนนั่น
อยู่บ้านทั่ว
เอ้ยได้หลายตัวเฮามื้อนี้ นี่ล่ะเขาว่า
หลวง
หากินน้ำพาเจ้า
พี่เอ๋ย
นับตัว
ไปซะล่ะเอ้ยพากันเมื่อซะ อย่ามากวนหลวงพี่เพิ่นเถาะ ล่ำเศร้าแล้วจังมากวน
จะฝ้าจบง่ายแล้วกูนับเงินท่านแล้วอยู่
เอาอีกก่อนแน่ลีลาวดี
เดี๋ยวสิเขาสิพาเดินก่อนอยู่นี่
หลวงพี่
นับเงินก่อน
ถ้าจะได้หลวงพี่ก็จะว่ากลับไปทางร้อยเอ็ด พระเจ้าค่ะ
เออ นับไว้เข้าไปจะละ50 50เอาว่ากันนะคุณเดียวก่อน50 50เออ
จับอยู่กับอยู่เจริญพร
อย่าเฝ้าเด้อหลวงพ่อเอ้ย อ้าวสังสลีจะเฝ้าขึ้นมาเด้อสังสลีน่ะ อ้าวมาแล้วก็ลูกกันน่ะเฮ้าน่ะ เย็ดก็ลูกก็ได้ไป เออ อ้าวเอ้ยจังหวะกันน่ะ
ใส่น้ำคือน้ำในขันใส่น้ำคือน้ำในขันแล้วหัวใจพี่สาวแล้วบ้านของน้องมีหาจริงใจไว้รอมีหาจริงใจไว้รอแต่ความละคอก็สัมผัสได้แต่สัมผัสได้เท่าไหร่ทั้งปวง
ไปนิมนต์กันหน่อยลงไปสันเพชรทางใต้พุ่นล่ะ
สัมผัสได้ โอ้ยละดวงใจเอ้ยจังมาละดีนัก ว่าแต่การ ลำเตย
ว่าเพิ่นใส่บาตรเพิ่นสิใส่บาตร
ลำโตลำที่ เฮามาแต่ง
เพิ่นสิใส่บาตร
พม่า พม่าโอ้ยพม่าพม่ามาลำโอ้กันใจกัน
ใส่บาตร อย่ามาพี่เพิ่นสิใส่บาตรอย่ามา โอ้ยหลวงพ่อ
วันนี้ขอต้องไวยพร
เพิ่นสิมาใส่บาตรอยู่
วันนี้ขอต้องไวยพรพรฝากวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ให้เอฟซีเพิ่นสิใส่บาตร
แฟนๆละทั้งหญิงและชายแฟนๆละทั้งหญิงและชายให้สุขสบายกันทุกๆคนให้สุขสดใสกันทุกๆคนให้สุขสดใสกันทุกๆคน
เออ
ปีนี้ขอให้ร่ำรวยวันนี้ขอให้ร่ำรวยขอให้ถูกหวยก็ร่ำรวยเงินทองขอให้สมดังใจปองขอให้สมดังใจปอง
เออ
มีทอนถูกลอตเตอรี่จะสุขอีหลีคือถูกรางวัลที่หนึ่ง สุขจริงสุขใจละอาย สุขจริงก็สุขใจละอายสุขสมหวังนะละทุกทุกท่านและโชคดีมีชัยนะคะทุกทุกท่าน ทุกท่านไว้ทุกท่านทุกท่านมีงานหนาจะคอยเจอซ้ำนาละนาแฟนแฟนนา ละหาแฟนแฟนนา หางตาสั้นแล้วสั้นลำหางตาสั้นแล้วสั้นลำหากเปล่าฟังลำบ่หันเว้าหันเว้าหันเว้าบ่หันเว้า
โอ้ลีลาวดีเด้อ
ครับประทับใจในหมอลำคณะนี้มากนะครับ เพราะฉะนั้น ขอมัดจำในปีหน้าอีก 10,000 บาทนะครับ มัดจำเนอะ แสดงปีหน้าไปแสดงต่อภาคสองนะครับ อีก 10,000 บาทนะครับ เอามันจะแถมให้
ไม่แสนบาทงวดนี้3,500 บาท
4,000ค่ะ
ผู้ใดให้เอฟซีบ่เหมือน
สาวกับคนอกหักคือซุ่มเฮาผู้สาวสาว กับชีวิตที่ผ่านมา กับน้ำตาที่เสียไป บนเส้นทาง โลโซ เขามีโลโก้ประจำใจ ที่ฟังลำโบรักยามใด โอดฟ้อนบ่ได้มักหลายกะยัง ว่า
มวนมวนลูกมาฟ้อนน้ำกันแต่แม่มันสิเบิ่งคักเบิ่งแน่หมอลำสิเตยล่าแต่ได้บาดที่นี่ สิล่างานแล้วล่ะแต่แม่
ใจบ่ได้เสริมใยรัก รักอกหัก ป่า
ละครฟ้อนมา
อยู่ได้ด้วยการรอ ที่เรายังไว้กับคนหัวใจ ดอกต่างหัวมันต่อคือกับวันจำใจ ใส่กลางใจที่โก เรียกว่า ความหมาย เงาแต่เงาชุดงามเยื่อยืดยิ่งนักเหมือนคนทำสบาย สาวสตรีซิ่งเจยุคใหม่ รักสีดำตลอด รักสีดำตลอด ในความจำ รักสีดำ รักสีดำได้รัก คนบอก ใจหัวใจต้องเก็บทุกครั้ง ต่อจริงใจ หัวใจเป็นตา โลโซสุข เจ้าใจ ใจใจเป็น ต้องขอบใจใจเป็น ใจ บ่ได้เติมใจรัก อกหักมาเป็น ย้อนชีวิตเป็นคือจังหมอลำ สาวโลโซ สาวโลโซ สูง ซ้ำ ใส่กระทำ บุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนา มันเจ็บอุราบ่รักของกันเมีย เดี๋ยวก็มาของโตในแบ แกจะแค่ถึงไม่บ่มา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แดง คอยทั้งแล้วเป็นอย่างบ่มา คนหล่อคนรวย ซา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  มาแต่ผู้ชาย ผู้ชายเจ้าสุขีก่อน มาขอแล้วคือเป็นเมียใหม่ มาขอแล้วคือเป็นเมียใหม่ อยากจับใจไอ้มันเป็นชิ้นๆ เหลือคนทรงเก่งหลาย ต้มโลดไอ้ พอสงสารคนให้มันพ่อพ่อจังสิแต่งให้เจ้า เราผู้ฟังมาขอมาใหม่ แสงสักเท้าไอ้ที่เหลือไป บ่แล้วมิดเลย ดูถูกเย้ย มันไม่เอาเหลือจังว่าเสียแรงรอ ได้สู่ขอก็ยังหา
ป๊าด เสียง